สวัสดีครับ running notebook นะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงเช้านะครับ วันที่ 24 มกราคม 2568 นะครับ ก็อยู่ที่บ้านท่าตอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปโครงการร้อยใจรักนะครับ ซึ่งมันก็จะมีงานวิ่งฮาล์ฟมาราธอนพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวก็รอรถมอเตอร์ไซค์จากทางงานนะครับ ค่าโดยสาร 150 บาทนะครับ ประมาณ 16 กิโลเมตรก็โอเคนะครับ พอดีเนี่ยรถสองแถวเดี๋ยวนี้มันจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไปตรงนั้นนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็เดินทางมาท่าตอนโดยรถบุษราคำทัวร์นะครับ 857 บาทนะครับ ถือว่าได้มาเที่ยวท่าตอนด้วย มาสัมผัสบรรยากาศ ก็ติดกับเชียงรายก็ติดกับพม่าด้วยนะครับ นี่นะครับรถเหลือง เดี๋ยวก็รอรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็วัดท่าตอนนะครับ แก๊สโซฮอล์95 ใช่ไหมครับ เราก็เติมน้ำมันกันนะครับ ครับก็มาถึง กาดหลวงร้อยใจรักแล้วนะครับ นี่ก็จุดรับ bib นะครับ โครงการ ร้อยใจรักฮาล์ฟมาราธอนนะครับ
มีเสื้อมีบีบอันนี้ชื่อครบไซส์ครบนะคะ
ครับอ๋อกระเป๋ายังไม่ได้ไหม
มีเข็มกลัด กระเป๋าเป็น VIP ค่ะ
อ๋อ โอเค
ตรงนี้จะเป็นสวนร้อยใจรักเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นวิถีชุมชนที่เขาเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้มาขายผลผลิตอะค่ะ แล้วทีนี้ เริ่มแรกเลยที่เรามาจัดวิ่งที่นี่เพราะว่า คือหนึ่งคืออยากโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะเพราะมีสวนร้อยใจรักแล้วก็สองก็คือ
ครับ
ช่วงหน้าหนาวบรรยากาศจะดี แล้วก็เส้นทางวิ่งสวยค่ะ
21 โล
Fun run กับมินิค่ะ 5 กิโล 10 กิโลนี่จะเป็นเส้นหลัก แต่ว่าอาจจะมีทางชันเล็กน้อย แต่ถ้าเป็น 21 กิโลเนี่ยจะเป็น cross country คือจะมีวิ่งเข้ามีถนนลูกรังค่ะ วิ่งเข้าป่า จะมีผ่านป่า ผ่านน้ำข้ามสะพาน
มีลงน้ำด้วยใช่ไหมครับ
มีลงน้ำแต่ว่าเรามี2เวอร์ชันให้นักวิ่งเลือกค่ะถ้าอยากลงน้ำก็วิ่งลงน้ำเลย
อยากเร็วก็ลงน้ำ
แต่ว่าถ้ากลัวจะเปื้อนก็มีกระสอบทรายแบบตั้งจุดไว้ให้วิ่งข้ามได้ค่ะ
อ๋อ
ปีนี้ 21 กิโลเส้นทางแบบว้าวมากค่ะ
ไม่เหมือนทุกปี
ไม่เหมือนทุกปีเพราะทุกปีเราวิ่งถนนเส้นหลักไปทางสะพานท่าตอนอย่างเดียว จะไม่มีน้ำไม่มีป่า
โอเคครับพี่คนึงนิดแล้วเดี๋ยวไว้ ชมบรรยากาศดูบรรยากาศอีกทีหนึงโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นผู้อำนวยการนะคะค่ะ
พี่บุ๋มเป็น HR ที่โครงการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ร้อยใจรักนี่ใช่ไหมครับ
คนที่นั่งตรงนี้คือผู้อำนวยการค่ะ
โอเคครับพี่ปุ๋มขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะตามสบาย
กาดหลวงร้อยใจรักนะครับ
ข้าวปลุกงาค่ะ
ข้าวเกรียบ
มันมีงาอยู่นั่นน่ะ อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
ค่ะ
งั้นก็เอาไอ้อย่างนั้นอ่ะชุดหนึ่งแล้วก็ไอเนี้ยแผ่นหนึ่งครับ มันม่วงแล้วก็อันนี้เขาเรียกฟักทองอะไรครับ
ฟักทองมินิค่ะ
สวัสดีครับ running notebook นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงานร้อยใจรักฮาล์ฟมาราธอนนะครับ 25 มกราคม 2568 นะครับ ฮาล์ฟมาราธอนก็จะปล่อยตัว ตี 5:30 นะครับ อีก 4 นาทีปล่อยตัวนะครับ ก็มีของกินนะครับ เพียบเลยนะครับ ปล่อยตัวตี 5:30 นะครับ อีก 3 นาทีนะครับ 6:46 น.นะครับ 11.4 กิโลนะครับ โหดมาก ลงก็ชันมากนะครับ